บ้านนะคะเขาก็จัดไฟ มาตั้งแต่คริสต์มาสยาวถึงปีใหม่แล้วก็ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราก็มาเที่ยว บ้าน ถ้าในภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าชัมชุนนะคะบ้านอาค่ะ ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณสามีนี่แหละ แต่ที่นี่เนื่องจากว่าหมู่บ้านนี้ค่ะ นะคะก็ทำทางเข้าประดับประดาด้วยไฟสวยงามเชียว นะคะเดินออกมาแบบอากาศก็ วันนี้ติด-7ค่ะ แต่เดินออกมานะโอ้โหมันดูดีนะคะ นี่ค่ะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะเขาก็จัดไฟ มาตั้งแต่คริสต์มาสยาวถึงปีใหม่แล้วก็เกาหลีก็จะจบยาวเลยจนถึงไอ้นี่ค่ะช่วง วาเลนไทน์นะคะ ก็ยังจะมีไฟประดับประดาอยู่ สวยค่ะจัดได้สวยค่ะนี่ทางเข้านะคะ ทางเข้าอพาร์ตเมนต์ จัดไฟได้งามตาสะดุดตามากเลยนะคะเดินผ่านมาคือมันดูสวยงามค่ะ นะคะทางเข้าหมู่บ้านนู่นยาวไปถึงโน่นเลย จัดยาวมาถึงนี่เลยนะคะเนี่ย นะจัดได้สวยทีเดียว คนแถวนี้ก็คงจะชินตาแล้วล่ะแต่อันนี้เรามาเที่ยวเนาะ เดินเข้ามา โอ้โห ขณะรอนะคะขณะรอสมาชิกที่จะมาถึงที่รถนะคะ ก็ยังมีข้ามทางม้าลายไปฝั่งโน้นอีกนะคะจนถึงหน้าอะไรฮันซุน ชุงหับชาเฮนะคะปุกจีวอน นะปุกจีควันนะคะอยู่มุมโน้นค่ะ เป็นเขาเรียกว่าสมาคมของสวด้วยนะคะ ไปทุกที่ตามหมู่บ้านตามอพาร์ตเมนต์ก็จะมีสมาคมสวด้วยนะคะ จัดไฟได้สวยนะคะชมไฟ โอเคทีเดียวละค่ะ เป็นทางเข้า นะเป็นทางเข้าแล้วก็มุมโน้นก็เป็นถนนเส้นนอกแล้วก็เดินไปอีกประมาณสัก10 นาทีนะคะก็จะถึงสถานีรถไฟนะคะอันนี้ก็คือเป็นเมืองพุนดังนะคะแต่ว่า ในเขตที่อยู่นี่เป็นชองชาดงนะคะ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดอพาร์ตเมนต์ที่คนอาศัยค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ โอเคค่ะ ชมทางเข้าในไฟกระพริบกระพับสวยๆงามๆค่ะ นะคะก็หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ